สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะมานำเสนอช้างน้อยเนาะ แฟนคลับยายพินคงจำได้นะยายพินเคยมีช้างต้นใหญ่ซื้อมาราคาหลักแสนเลย แต่แล้วตอนนั้นยายพินเลี้ยงไม่เป็นจ้ะ ให้น้ำเขาเยอะเกินไปจ้ะช้างก็เลยเน่า เน่าจากโคนขึ้นมานะอันนี้คือ ยอดเล็กๆยอดใหญ่ๆยายพินเลี้ยงจนมาเหลือยอดเล็กๆอะจ้ะ จำได้กันอยู่เนาะหน้าตา เขาโครงเหมือนแม่เลยนะต้นแม่ยายพินถ้าเพื่อนๆจำได้ช้างสามเสียนของยายพินนะสวยมากจากครั้งนั้นน่ะ อันนี้ยายพินก็เลยจะพาน้องกลับมาจ้ะ สาเหตุจากที่ยายพินไม่เคยทำคลิปช้างมานานหลายเดือนเพราะว่ายายพินมีช้างอ่ะ ซื้อมา150,000ซื้อมาต้นใหญ่ๆจนเหลือต้นเล็กๆอ่ะมีแต่เพื่อนๆทักมาขอซื้อในราคาถูกๆบอกขอราคาไปต่อได้ขอราคาถูกๆได้นี่ยายพินก็เลยบอกว่าช้างไม่มีมีต้นเล็กๆก็ มันก็ไม่รู้จะตอบคำถามยังไงอะเนาะอันนี้ยายพินก็เลย ซุ่มเลี้ยงมาจ้ะวันนี้ก็เลยเอาช้างน้อยออกมาเผยโฉมจ้ะ นี่เริ่มมีตุ่มตาที่จะเป็นไอ้นี่แล้วนะเนี่ยดูเนี่ย ยายพินก็คุยอีกแล้วมาดูใกล้ๆกันได้เนี่ย ลูกบอกว่าแม่ถ้าแม่ไม่เลิกคุยอะช้างแม่จะอยู่ไม่ได้นะตอนนี้เขาเริ่มมีตาหน่อแตกแล้ว เห็นไหม อันนี้วิธีการเลี้ยงยายพินมาเข้าใจตอนหลังสัจธรรมของช้างอะนะช้างไม่ชอบน้ำมากจ้ะตอนแรกยายพินไม่รู้เนาะโอ้ซื้อมาราคาแพงต้องรดน้ำเยอะๆต้องให้เขากินให้อิ่ม รดน้ำอย่างเดียวจ้ะ6 วัน 7 วันก็เอาน้ำยาเร่งรากรดไม่ได้รดด้วยไอ้นี่นะไม่ได้รดด้วย ปุ๋ยก็จริงหรอกแต่ใส่น้ำยาเร่งรากทุก7 วันนะ7 วันยายพินก็ลดจนสุดท้ายจากต้นใหญ่ๆจนมาเหลือต้นเล็กๆเล็กๆนิดๆน่ะแล้วแต่นี้ก็มาทนุถนอมมาหลายเดือนแล้วจ้ะ 4-5 เดือนแล้ววันนี้เอามาชมโฉมได้แล้ว ยังมีใครเขาเล่นกันอยู่ไหมเนี่ยช้างเนี่ย แต่ยายพินอยากจะบอกว่าหูช้างเนี่ยเขาโตไวนะจ๊ะ ถ้าลงเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาแตกหน่อเดี๋ยวเขาแตกหน่อไวจ้ะ เพราะยายพินเคยเลี้ยงช้างเหลืองประสบความสำเร็จมาแล้วจ้ะแต่ตอนนี้ ช้างเหลืองยายพินกลายเป็นช้างเขียวหมดแล้วใครไม่ต้องทักมานะจ๊ะ เพราะว่ายายพินให้กินดีเกินจ้ะ เอาปุ๋ยใส่เยอะเกินพอเขาเขียวแล้วเขาก็ยังไม่กลับมาเหลืองจ้ะเขาจะเหลืองแค่ปลายแต้มนิดเดียวโป้เดียวอะจ้ะ อันนี้ก็เลยจะขายไม่ได้จ้ะจะไม่มีราคาจ้ะ ให้ดูแค่นี้นะเดี๋ยวนี้ยกเก็บก่อนนะ ก็เอาน้ำเกลี่ยพื้นจ้ะช้างนี่ ทางที่ดีนะจ๊ะจากที่ยายพินสังเกตมานะ แต่ที่พี่ยายพินสังเกตมาเนี่ยช้างเนี่ยน่าจะให้กินน้ำไม่นี่มากกว่าจ้ะน้ำจากข้างล่างขึ้นไปอะจ้ะ จะงามดีกว่ารดจากข้างบนลงมาถ้ารดจากข้างบนลงมายายพินเคยรดจนเน่าเลยนะ และอันนี้พามาดูบอนสี มีหลายๆคนถามว่าบอนสีทำไมของยายของป้ามันทำไมแกนจังเลย จะบอกว่ากระถางก็มีความสำคัญกับการปลูกบอนนะ บอนต้นเล็กแต่ใช้กระถางใหญ่มันก็ไม่ balance กันนะมันก็ทำให้บอนตายได้ และนี้เวลาเปลี่ยนกระถางอะเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางอะดินแน่นๆเหนียวๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนทีนี้ยายพิน ไปซื้อมาจากบ้านลุงที่ว่าไปเหมาลุงมา ลุงอุ่นนะก็จะขายบอนให้ยายพินปีละ2 ครั้งจ้ะ ขาดเลยจ้าขาดเลย เวลาเปลี่ยนกระถางอะดินมันแน่นอะเนี่ยดูเนี่ย ดินเหนียวอย่างเงี้ยก็ยังไม่เปลี่ยนดินกันเนี่ยเหนียวแน่นจนเป็นดินเหนียวเงี้ยไม่เปลี่ยนดินถึงเปลี่ยนกระถางได้เขาก็ไม่เดินรากไม่เดินจ้ะเห็นไหมเนี่ย ข้างล่างซุยแต่ข้างบนเหนียวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผลจ้ะ เห็นไหม กลับมะพร้าวใส่รองก้นเพื่ออะไร เนี่ย รากก็ดำหดหมดอย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้าเราเปลี่ยนดินน่ะเวลาเปลี่ยนดินบอนเนี่ยเราถ้าดิน แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยใส่ปุ๋ยเยอะปุ๋ยละลายน้ำเยอะเนี่ยเห็นไหม มาให้ดูกันเนี่ย ปุ๋ยฉันบอนฉันเป็นไรมันถึงไม่โตเนี่ยอันนี้ก็ไม่โตแกนอันนี้คือนางไหมเนี่ย รากมันไม่เดินเพราะปุ๋ยมันเยอะปุ๋ยไอ้ละลายน้ำช้าใส่ไปเยอะจัดเนี่ย เห็นไหม ถ้าบอนสมบูรณ์น่ะจะต้องมีรากขาวฟูจ้ะถ้ารากอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ถือว่าสมบูรณ์นะเนี่ยนะ จะพินฟ้าให้ดูแต่ละกระถาง เนี่ยปุ๋ยละลายน้ำช้าเยอะก็ทำบางทีหัวบอนกร่อนหมดเลยนะ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยละลายน้ำช้าน้อยหัวจะไม่ก่อนจ้ะ อันนี้พอได้ แต่ไม่มีความสมบูรณ์เพราะว่าบอนโดนไรแดง กาบเนี่ยจะดำหมดเนี่ยรอยลายแดงอยู่เนี่ยที่ยายพินไปขนมาวันนั้นน่ะ วิธีการเลยเนี่ยไม่ต้องไปเสียดายเลย แล้วเนี่ยโอ้ลอกไงถ้ามีกาบเนี่ยมีเนื้อติดนิดๆอย่างเงี้ยน่ะเห็นไหม ลอกแล้วมีเนื้อติดอย่างเงี้ยเอาไปแช่น้ำแล้วขึ้นจ้ะ ขึ้นออกรากเลยจ้ะอย่างเงี้ย เนี่ยนะต้องมีเนื้อหัวติดมานิดๆนะจ๊ะถ้าไม่มีเนื้อหัวติดก็ไม่มีไอ้นี่จ้ะไม่ติดจ้ะ ไม่งอกเก็บไว้อันนี้เก็บได้ นี่พี่ชาย อยู่กับดินที่มันแกนๆนะเห็นไหม ไม่มีหัว ไม่มีหัวจ้ะพี่กะพี่ชายอยู่กับดินแกนๆนี่ไม่มีหัวนะเปลี่ยนดินจ้ะ ดินมันแน่นจัดจ้ะ การใส่ปุ๋ยเยอะไม่ใช่ว่าจะทำให้ดีนะ การใส่ปุ๋ยเยอะไม่ช่วยทำให้ดีขึ้นหรอกจ้ะ ทำให้ดินแน่นด้วยจ้ะเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละที่ซิมหยิบไปเดี๋ยวดูนี่นะ ดูนี่อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะเนี่ย อ่ะหยิบดิหยิบจ้ะหยิบจ้ะ แล้วเนี่ยถ้าเราอยากได้ดอกอะเราทำยังไงดีถ้าอยากได้ดอกเนี่ยถ้าเขาแกนอย่างนี้แล้วนะ เอาไปแช่น้ำยาเร่งรากเลยจ้ะ แช่น้ำยาเร่งรากคืนนึงน้ำยาเร่งรากผสมน้ำเปล่าคืนนึงแล้วเราก็เอามาปลูกในดินปกติอะจ้ะดินใบกำปูดินใบอะไรก็ได้จ้ะ เราก็จะได้ดอกจ้ะได้ดอกมาผสมเนี่ยเห็นไหม บอลนะเปียกเนี้ยนะ ดินมันแน่นอย่างเงี้ย นี่บุษบาแปลง กาบมะพร้าวยายพินว่ามันน่าจะผสมกับอย่างอื่นมั้งจ้ะถ้ากาบมะพร้าวลองเฉยๆมันเหมือนจะทำให้ เนี่ย ปุ๋ยเยอะเห็นไหม ปุ๋ยละลายน้ำเชอะแบบทำให้หัวบอนเปื่อยอย่างเงี้ย นี่จ้ะ เปื่อยหมดเลยนะ ยายพินจะปั้มให้ดู แล้วถามว่าบอนสีมีประโยชน์ไหมปลูกกันเยอะแยะเนี่ยมีจ้ะปีหนึ่งขายครั้งหนึ่งก็คุ้มเนี่ย ลุงที่แกขายให้ยายพินน่ะ ขายปีละครั้งจ้ะ กระถางเล็กกระถางเล็กแต่บอนต้นกระถางใหญ่แต่บอนต้นเล็กดูปุ๋ยละลายช้ามันเยอะหน่อยเดี๋ยวพี่รื้อให้ดูอีกทีหนึ่ง โอ้โหแน่นตับเลยดินแน่นแบบ เพื่อนๆไม่ต้องไปกลัวหัวจะแตกจะช้ำนะ เนี่ยจ้ะ พี่วินบี้ให้ดู เนี่ยปุ๋ยมันเยอะเกินเนี่ยปุ๋ยเหลืองหมดปุ๋ยเหลืองเฮ้อเลยก็ทำให้บอนไม่โต คุดอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วหัว เปื่อยหมดเลยแทนที่ว่าเราจะได้หัวเต็มสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยเปื่อยหมดเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะเห็นไหมจ๊ะ เนี่ยเห็นไหม หัวเปื่อยครึ่งหัวเลยบางคนอาจจะบอกว่าโหเขาลักตัดหัวไม่ใช่จ้ะไม่ใช่ลักตัดหัวนะกรณีเนี้ยหัวเปื่อยจ้ะ หัวเปื่อยมาจากด้านล่างจ้ะ ตอนนี้ยายพินก็เลยเปลี่ยนแนวมาใช้ปุ๋ยให้น้อยลงจ้ะ เนี่ยดูนะเห็นไหม หัวเปื่อยเป็นครึ่งหัวเลย และอันนี้เดี๋ยวยายพินเอาต้นนี้ให้ดู เพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักกันนี่อยู่ในตับขุนแผนจ้ะอันนี้ชื่อพายงจ้ะ เห็นไหม เดี๋ยวยายพินก็จะทำการผ่าหัวในวันนี้เนี่ยพายยงอ่ะ ถามว่าแกลื้อทำไมจังเลยยายพินแกประสาทเนี่ยบอนอยู่ดีๆไม่ใช่จ้ะ ลื้อเพื่อให้ผุโอ้โหดูเนี่ยกระถางใหญ่จัดเนี่ย บอนหมดความสมบูรณ์แล้วเนี่ย ไม่มีรากเลย ถ้าอย่างกรณีอย่างเงี้ยถ้าเราจะเปลี่ยนกระถางอ่ะเราต้องเอามาล้างให้สะอาดนะล้างให้สะอาดแล้วแช่น้ำยาเร่งรากพักหนึ่งจ้ะ เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงขึ้นไปอ่ะแล้วค่อยปลูกจ้ะ ถ้าเราเนี่ยเราอยากเปลี่ยนกระถางเราเปลี่ยนเลยเราคว่ำมาปุ๊บอย่างเงี้ย เห็นไหมคว่ำมาปุ๊บอย่างนี้เราไปเปลี่ยนกระถางเลยสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์หรอกรากมันแน่น รากมันแน่นเรากินอะไรไม่ได้เคี้ยวไม่ได้ดูดอาหารไม่ได้ก็เหมือนเราอะ ถ้าเราใครเอาอะไรใส่ปากเราไว้เต็มแล้วเราจะกินได้ไหมจ๊ะเนี่ยก็เหมือนกันดินมันแน่นนะมันเดินไม่ได้มันไปไหนไม่ได้ขยับไม่ได้ก็ทำให้บอนไม่สมบูรณ์จ้ะ กรณีง่ายๆเลยแบบนี้คิดง่ายๆเลยแล้วอย่างอันเนี้ยเนี่ย โอ้เปลี่ยนดินใหม่อย่างดีเลยเห็นไหมเปลี่ยนดินใหม่แล้วถามว่าสภาพทำไมไม่โต จะโตได้ยังไงล่ะก็ดูดินเก่าเนี่ยเดี๋ยวคว่ำให้ดูนะ เปลี่ยนมาใส่กาบมะพร้าวครึ่งหนึ่งนี้ไม่ใช่ฝีมือยายพินนะฝีมือลุงจ้ะ ถ้าไม่ใช่ช่วงเนี้ยถ้าเป็นหน้าฝนนะอากาศเย็นๆสบายอะบอนสามารถสู้ได้จ้ะแต่ถ้าหน้าร้อนๆอย่างเงี้ยไม่ได้จ้ะเนี่ยดินเหนียวอย่างเงี้ยเนี่ย ใครเชื่อไหมว่าต้นนี้คือเท้าน่าจะเป็นเท้าหิรันหรือเปล่ายายพินยังไม่แน่ใจนะคล้ายๆเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ ต้องล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็ปลูกใหม่จ้ะ เนี่ยใบอย่างเงี้ยไม่สมบูรณ์ตัดทิ้งเลยจ้ะหรือลอกทิ้งก็ได้จ้ะ เอาไว้ก็เป็นภาระต้นจ้ะ แล้วใครบอกบอนบ้านๆไม่สวยมาขอโทรศัพท์ให้ป้าก่อน เสร็จแล้วไอ้อีนี้ที่ว่ายายพินเลี้ยงตากแดดไว้มัวแต่ไปทำตรงอื่นไม่ได้มาดูเลยวันนี้ลื้อละ เดี๋ยวเพื่อนๆดูความเปลี่ยนแปลงนะยายพินจะลื้อตรงนี้แล้วก็จะทำแอ่งอันนี้ยายพินมีป้ามาช่วยจ้ะเพราะว่าคนเดียวทำไม่ไหวรวยแหละดูออก ใช่ไหมป้า ป้าหัวเราะ ป้ามาอยู่กับยายพินหลายเดือนแล้ว 3-4 เดือนแล้วเนาะ
5 เดือนเดือนนี้
5 เดือนแล้วเหรอ
5 เดือนเดือนนี้
ป้ามาช่วยยายพินทำ5 เดือนแล้วหนูว่าไวๆนี่นะ แล้วใครว่าบอนบ้านๆไม่สวยสวยจ้ะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูนะอีเหนาเนี่ยเห็นไหมเลี้ยงดีๆสวย ใครบอกอีเหนามันบอนพื้นบ้านไม่มีราคาอย่ามาเรียกอีเหนานะจ๊ะต้องเรียกคุณเหนาจ้ะดูเนี่ย ดูความสวยนะ เห็นไหม ความสวยมีจ้าถ้าเกิดเราตั้งใจเลี้ยงอ่ะตั้งใจเลี้ยงตั้งใจดูแล เห็นไหมจ๊ะ สวยงามมากจ้ะ แล้วใครบอกบอนไม่มีตู้มันไม่โตโอ้เดี๋ยวพาไปดูคุณชาย เห็นคุณชายบ้านยายพินแล้วจะร้อง โอ้ โอ้โห คุณชายเหรอนี่ นี่จ้ะ คุณชายบ้านยายพินนะอยู่นอกตู้นะดูนะ ใครบอกเลี้ยงบอนคุณชายเลี้ยงยากคุณชายเลี้ยงง่ายจ้ะเนี่ย สูงโย่งและสูงสมเป็นชายชาตรีเลย สูงมากจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ เสียงเพลงดังมาก สู้เสียงไม่ไหวจ้ะ